สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเรามา present เรื่องอสมการ จัดทำโดย เด็กหญิงนิชพร ขวัญสิงห์ ม สามทับสี่ เลขที่เจ็ด นางสาวนิชกร วอนว่า ม สามทับสี่ เลขที่สิบเก้า เด็กหญิงสุชานันท์ ผักสะ ม สามทับสี่ เลขที่ยี่สิบแปด เด็กชายเดชาธร เมืองมูล ม สามทับสี่ เลขที่เก้า นำเสนอโดย ครูอเนก พรหมศรี วิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชา คอควาย สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อสมการคืออะไร บทนิยามอสมการคือ ประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีสัญลักษณ์ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ แสดงความสัมพันธ์ สัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนสองจำนวนได้แก่ น้อยกว่า มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ ไม่เท่ากับ ในทางคณิตศาสตร์ อสมการเป็นประพจน์ที่เปรียบเทียบค่าระหว่างจำนวนจริงสองจำนวน เส้นจำนวน เส้นจำนวนจริงทุกจำนวนสามารถเขียนแทนด้วยจุดบนเส้นจำนวนได้ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออะไร ก่อนที่เราจะมาพูดถึงความหมายของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เรามาเริ่มดูที่คำว่าอสมการกันก่อน สมการ อสมการคือ ประโยคแสดงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยใช้สัญลักษณ์ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ ตัวอย่างของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง มากกว่า สอง เอ็กซ์ ลบ สอง วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ x กำลังสอง k ลบ สอง ไม่เท่ากับ k กำลังสอง สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง น้อยกว่า x ลบ สาม น้อยกว่าลบ x บวก สอง หลังจากที่เรารู้จักความหมายของสมการแล้ว ก็มาเข้าเรื่องกันได้เลย มาทำความรู้จักกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกัน อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คือ อสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียว มีหลายจุดได้แต่ต้องเป็นตัวแปรเดียวกัน และเลขชี้กำลังของตัวแปรนั้นต้องเป็นหนึ่งเสมอ ตัวอย่างดังต่อไปนี้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม มากกว่า ศูนย์ รูท สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ลบ สาม ไม่เป็น x กำลังสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง
คำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โดยอสมการจะมีคำตอบได้สามลักษณะคือ มีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบ มีจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นคำตอบ ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ ต้องการพิจารณาว่าจำนวนจริงนั้นเป็นคำตอบของอสมการไหม ให้นำจำนวนจริงที่แทนค่าลงไปในอสมการดู ถ้าอสมการเป็นจริงแสดงว่าจำนวนจริงนั้นเป็นคำตอบของอสมการ แต่ถ้าแทนค่าลงไปแล้วอสมการไม่เป็นจริง ก็แสดงว่าจำนวนจริงนั้นไม่เป็นคำตอบของอสมการ ตัวอย่างการเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการ กราฟแสดงคำตอบของอสมการ ลบสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าสองคือ วงกลมทึบที่ลบสามหมายถึงลบสามเป็นคำตอบของอสมการ เส้นทึบที่ลากผ่านหมายถึง เส้นทึบที่ลากผ่าน หมายถึง จำนวนจริงทั้งหมดที่มีค่าระหว่าง ลบสาม ถึง สอง เป็นคำตอบของอสมการ วงกลมโปร่งที่สองหมายถึงไม่เป็นคำตอบของอสมการ
การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ใช้สมบัติของการไม่เท่ากันในการหาคำตอบ สมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน ให้ a และ b แทนจำนวนจริงใดๆ ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว a บวก c น้อยกว่า b บวก c ถ้า a มากกว่า b แล้ว a บวก c มากกว่า b บวก c ถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว a บวก c น้อยกว่าหรือเท่ากับ b บวก c ถ้า a มากกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว a บวก c มากกว่าหรือเท่ากับ b บวก c สมบัติของการคูณของการไม่เท่ากัน ให้ a b แทนจำนวนจริงใดๆ และ c แทนจำนวนจริงบวก ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว ac น้อยกว่า bc ถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว ac น้อยกว่าหรือเท่ากับ bc ถ้า a มากกว่า b แล้ว ac มากกว่า bc ถ้า a มากกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว ac มากกว่าหรือเท่ากับ bc สมบัติของการคูณของการไม่เท่ากัน ให้ ab แทนจำนวนจริงใดๆ และ c แทนจำนวนจริงลบ ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว ac มากกว่า bc ถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว ac มากกว่าหรือเท่ากับ bc ถ้า a มากกว่า b แล้ว ac น้อยกว่า bc ถ้า a มากกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว ac น้อยกว่าหรือเท่ากับ bc
จากสมบัติข้างต้น ถ้าลองสังเกต สมบัติการคูณของการไม่เท่ากัน เมื่อคูณจำนวนจริงลบเข้าไปตลอดทั้งอสมการ จะต้องกลับเครื่องหมายด้วย ส่วนการบวกทั้งจำนวนจริงบวกและลบ และการคูณด้วยจำนวนจริงบวกตลอดทั้งอสมการ ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย หลังจากที่เรารู้จักกับสมบัติการไม่เท่ากันแล้ว เราลองนำสมบัติไปใช้อสมการกัน ตัวอย่างที่สอง เจด้ามีเหรียญห้าบาทและสองบาทรวมกันได้สิบเหรียญ คิดเป็นเงินรวมแล้วไม่ถึงสี่สิบบาท เจด้ามีเหรียญห้าบาทมากที่สุดกี่เหรียญ วิธีทำ ขั้นที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ เจด้ามีเหรียญห้าบาทและสองบาทรวมกันได้สิบเหรียญ เงินที่เจด้ามีรวมแล้วไม่ถึงสี่สิบบาท ต้องการหาจำนวนเหรียญห้าบาทที่มากที่สุดที่เจด้ามี การแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว การแก้โจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สามารถทำได้ในทำนองเดียวกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ เพื่อหาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ และให้หาอะไร ขั้นที่สอง กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หา หรือแทนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์ให้หา ขั้นที่สาม เขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์ ขั้นที่สี่ แก้อสมการเพื่อหาคำตอบที่โจทย์ต้องการ ขั้นที่ห้า ตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์ ต่อจากตัวอย่างที่สอง ขั้นที่สอง ให้ x แทนจำนวนเหรียญห้าบาท จะได้ว่าเจด้ามีเหรียญสองบาทจำนวนสิบลบ x ดังนั้นเจด้ามีเหรียญห้าบาทรวม ห้า x บาท และเหรียญสองบาทรวม สองคูณวงเล็บสิบลบ x บาท ขั้นที่สาม จากเงินที่เจด้ามีรวมแล้วไม่ถึงสี่สิบบาท เขียนอสมการได้ว่า ห้า x บวกสอง คูณ วงเล็บสิบลบ x น้อยกว่าสี่สิบ ขั้นที่สี่ แก้อสมการเพื่อหาคำตอบที่โจทย์ต้องการ ห้า x บวกสอง วงเล็บสิบลบ x น้อยกว่าสี่สิบ ห้า x บวกยี่สิบ ลบสอง x น้อยกว่าสี่สิบ สาม x บวกยี่สิบ น้อยกว่าสี่สิบ สาม x น้อยกว่าสี่สิบลบยี่สิบ สาม x น้อยกว่ายี่สิบ สาม x น้อยกว่าสามร้อยยี่สิบ ต่อจากตัวอย่างที่สอง ขั้นที่ห้า ตรวจสอบคำตอบ สามสิบบวกสองคูณสี่ น้อยกว่าสี่สิบ สามสิบบวกแปด น้อยกว่าสี่สิบ สามสิบแปด น้อยกว่าสี่พันสามสิบแปด น้อยกว่าสี่สิบ ดังนั้นอสมการเป็นจริง ตอบ เจด้ามีเหรียญห้าบาทมากที่สุดหกเหรียญ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ